สวัสดีค่ะเพื่อนๆเสร็จอีกแล้วหนึ่งชุดนะคะ สวยไหมคะชุดนี้ เดี๋ยวดูขยับใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ไปกัน สวยไหมคะ ชุดนี้ลูกค้า เป็นโรตารี่นะคะ ดูแขนนะคะกลีบบัว สวยไหมคะ นี่หุ่นตัวเล็กนะคะเลยต้องกัดด้านเอวไว้นี่คือด้านหลังนะคะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะ เป็นเป็นลูกไม้ผสมชีฟองนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะสวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ นี่ค่ะ อาจจะมืดๆไปนิดเนาะ เอ๊ะลูกไม่ได้เปิดไฟนะ นี่ค่ะ กระโปรงย้วยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยววันหลังพี่มีแบบใหม่เดี๋ยวพี่เอามาโชว์อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ